ตลอดระยะเวลากว่า สอง เดือนนะครับ ที่มีรัฐบาลที่เป็นแกนนำจากพรรคเพื่อไทย นโยบายเรือธงนั้นก็คือเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ที่จะแจกให้กับคนที่อายุ สิบหก ปีขึ้นไป แต่แน่นอนครับ มีหลากหลายโมเดล มีการตั้งคณะอนุกรรมการชุดเล็ก และก็มีคณะกรรมการชุดใหญ่ที่ประกอบไปด้วยรองนายกของพรรคการเมืองต่างๆ ที่ร่วมกันอยู่ในรัฐบาล อย่างไรก็ตามครับ เราสงสัยกันมาโดยตลอดว่าตกลงแล้วงบประมาณมาจากไหน แล้วตกลงเนี่ยใครจะได้เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทบ้าง แล้วตกลงใช้ได้ระยะรัศมีเท่าไหร่อะไรยังไงแจกเท่าไหร่เสียภาษีหรือเปล่า หลากหลายคำถามมากมายเลยครับ ซึ่งพอคนนั้นตอบก็เป็นอีกแบบหนึ่ง คนนี้ตอบก็เป็นอีกแบบหนึ่ง แนวทางเป็นแบบนู้นแบบนี้ นั่นก็คือมันไม่มี single command หรือไม่มีคนพูดคนเดียว และณขณะนี้ครับ คุณเศรษฐาทวีสินบอกเลย รอฟัง รอฟังจากนายกรัฐมนตรี คุณเศรษฐาทวีสินคนเดียวเท่านั้น และเราจะรู้พร้อมกันทั้งประเทศในวันพรุ่งนี้เวลาบ่ายสองโมงครับ จับตาดูครับว่านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตความชัดเจนจะเปลี่ยนแปลงไปจากวันที่หาเสียงไปมากน้อยแค่ไหน